หมู่พ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
ไปใกล้อย่าไปไกลลูกอย่าไปไกลลูกเมาจะไปไกลเพื่อน
ออกแล้ว
ไม่หยังออก ไปใช้ดาว
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นบ่ให้ขี้เหล้าคือเมาเขามาในวัด
โอ้ย
เห็นไหมเพิ่นประกาศยังไงว่าห้ามขี้เหล้าเขามาในวัด ห้ามกินดื่มเหล้าในบริเวณวัด
เขาไม่ได้กินทั้งวันเลยล่ะ
เราไปกินอยู่ใส่ยังเมาเอา
นั่งกินอยู่ข้างวัดนี่
ไหน
โอ้กินอะไรจังเขามา โอ้ไม่ธรรมดาน้องอันปัน
น้องแปรงฟัน
อัน
อันปันอยู่นี่มันสิมีอันปันอ๋อมแอมแล้วก็ผู้ใดอีก
อันปันอายุสิบขวบ
ปันปัน
มาเนี่ย
ปันปันจริยา
เออ
เออ
อันนั้น
อันอันครับปันปัน
อันนี้อันอันมันจะมีอุ๋งอิงแมนว่า
ร่วมกัน เอออุ้มอิง
เออ
อ๋อมแอม
โอ้
อ้อแอเออ
ออแอ
คอยกับออคือกันนี่
เจ้าออหยัง
ออดหลอด
โอ้ย ไปหลียุกลางตัวเสนอ
ไป ไปกับอคือกัน
ออยัง
อะขอให้หนูโชคดีนะลูก
อีเวอร์
เสียงสดใสพลังเต็มมากหายาก
เสียง เออหายากแต่ปัญหาตอนนี้คือหนูยังเรียนหนังสืออยู่ไหม
หายากถือว่าหายาก เออ
ค่ะ
อายุสิบขวบ
นั่น
พ่อหลอดหูบอกว่า น้องยูกินะเคยมาขึ้นเวทีอยู่ที่ เอ่อบ้านโคบมัง
อืม
โคบง่อยโคบง่อย
โค้งมังงอยมันมันโค้งมังมัง
<laughs> โคบง่อย
โค้งมังงอย
อายุประมาณนี้แหละที่เขามา
โค้งจะโค้งมัง
ครับ
เออ
มัง
มันมัน
<laughs> เพราะฉะนั้นขอให้หนูโชคดีนะลูกเด้อเดี๋ยวพอโจมาจะคุยกันอีกทีหนึ่งเออแต่อนาคตหนูไกล
ขอให้หนูโชคดี เออ เสียดาย
อะไร
เออ
อนาคตจะไกลมากถ้ามีค่ารถ
เสียดายอยากอยากได้ไปทุกวันทุกวันแต่มันเป็นไปไม่ได้หนูยังเรียนหนังสือ
แมน
เอาไม่เปิดพ่อแม่
ชอบนะชอบชอบ
แต่ไม่เป็นเพราะโจมีเปิดโอกาสให้
ครับผม
พ่อ
เออไม่แน่ฮะ
พ่ออ่อนหลอด
อะไรครับ
อันเป็นคนพ่อแม่พ่อลาไปติดทั้งนั้น
เพิ่นเหตุงานเพิ่นเขากับเหตุงานเขา
ไม่ใช่บุญ
อ่ะไหนอีกคนหนึ่งมา
กำลังเอินพี่เอินน้อง
ใช่ล่ะ
นี่แหละ
อ่ะน้องต่อไป
อันนี้น้องยังอออยว่านี่
เออ นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามก่อน
เดี๋ยวถามก่อน เอออนุชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องแก้มค่ะ
ชื่อน้องแก้ว
อุ้ย
ไม่ใช่สปอนเซอร์
อยู่นี่กับมีแล้วแก้มสกาวเดือน
เออ
เออ
อันนี้แก้มยังมัน
แก้มปนัดดาค่ะ
แก้มปนัดดา
อันนี้หนูก็แก้มเหมือนกัน
แก้มอะไรครับ
แก้มอะไรครับ
บอบอ
แก้มก้น
บอคันว่าเขาช่องเขาเขากับว่าขาย
ก็ไปเลยนะเอารู้จะมาจากไหนลูก
มาจากชัยภูมินั่นแหละค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะ
ว่าขายคือกัน
อยู่อำเภอเมืองเลย
โยใส่ผมมาสั่นหรอ
อ่ะวันนี้น้องแก้มมีเพลงอย่างว่าไหนพี่ลองฟังวันนี้
ห้อยกอดภูยอดดอยค่ะ
อ่ะอาจารย์มาห้อยกอดนะวันนี้ว่า กับน้องแก้มนะ
ผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยก็เป็นแต่ก่อนผู้ใดง่ายๆเลย
เออ ไปคือเป็นสีเหลืองๆพอ
เออ ได้ไหน
คือยังเคยเห็นหน้ากันเลย
จะฟังเสียงกันจะฟังเสียงกัน
เอาเอาไปยี่สิบบาทก็เอา
โอ้มาคือสายเปย์ครับเนี่ยได้มาจะใส่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยให้ไปสอยดาวทั้งบนน้ำเพิ่นนะ
ไปแน่ไป
เอามาให้น้องสิ
อะไรก็
ให้ฝากให้ใช้ดาว
ให้แล้วก็ลองว่าได้อีกยี่สิบ
เออ
เอาเอาเอาอาจารย์ครับผม
สวัสดีค่ะ ชาวจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็ทางพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ลมพัดพัดตองลาตามคลองผู้ลานผู้รีดังมาวีวีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่
น้องเคยมาออดิชั่นแล้วนะครับทุกคนแต่ว่า
น้ำตาไหล ลงแก้มย้อยย้อย
มารอบนี้บ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรับบอเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยรอชมคลิปกันต่อนะครับว่าผลงานเพลงลิขสิทธิ์นะครับ
วอนโอ้เนื้อกำดนช่วย ให้อายโอ หั วใจคืนมา
อ่าจังฟังกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ หาผู้หนาคุณคุณเลยพี่น้อง แก้มสกาวเกิล
ขอบคุณสำหรับมาลัยแล้วแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออสุดยอดสุดยอดแท้
ไม่อย่าง
นี่ยังสุดยอด
กีฬาได้หลายละสี่สิบบาทแม่ขอขึ้นละ
<laughs>
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว มันได้หลายใบลมเนี่ย
เก้าลูก
มันก็ต้องดูแลผู้เฒ่าตัว
มันคือเถียงเอาตอนนั้น
ที่แรกก็ว่ามันมันสีบ่ไร
ตอนนี้มันได้ได้หลาย
ก็เลยแหกหมานให้
เอาเพราะอยากฟังเสียงสดๆแบบแบบเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งจ๋าสักท่อนหนึ่งไม่ต้องใส่ดนตรี
เป็นแค่ไหนธรรมดา มันเพลงอีได้ละลูกทุ่งจานี่
โอ้ย ความหมายความหมายเพลงลูกทุ่ง
เอาลูกทุ่ง เอาลองแม่ทุ่งว่าได้เจอ
ตลอดเลย
เพลงอะไรก็ได้ที่หนูถนัด เอาเพลงที่หนูถนัดมาเลย
หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
ขอ เอฟ ซี ที่กำลังถ่าย YouTube อยู่ขอให้หนูล้านแตกในวันนี้ถ้าหนูล้านแตกหนูจะประสบผลสำเร็จทันที
ขอบคุณค่ะ
อ่อนเอาเลยลูก
อ่อนมาตั้งทีลูก
เอาอีละย่างออกมาอีกได้เหร
ยูทูบเบอร์เรากำลังเยอะเลย
อย่างออกมาตั้งแต่โอ้ข่อยชึง
ใจเย็นใจเย็น
YouTube สาวน้อยประมาณร้อยช่องนะครับตอนนี้
ขอเลยลูก ขอกำลังใจ
ฝากซอยแช่น้องอันปันนะครับและน้องแก้มนะครับพี่น้องครับเอาเมียนมาไต่เลยเอามีอะไรอ้อนอ้อนเลยลูกอ่ะ
ก็หนูขอฝากนะคะ สามารถติดตามผลงานของน้องแก้มได้ที่ทางช่อง Facebook แก้มปนัดดาค่ะ แฟนเพจแก้มปนัดดาวันเดอร์แลนด์ค่ะ
แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ YouTube ด้วยลูก
ฝากคุณพ่อคุณแม่ YouTube นะคะช่วยเป็นกำลังใจน้องแก้มได้ขึ้นมา
มืออ่อนๆอ่อนๆ
เป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วกันค่ะ
ศิลปินมีอนาคตดีๆดังๆคืออาจารย์แม่คอยเนี่ย
อืม
ใส่อาจารย์แม่
ว่า
อาจารย์
มาพี่อาจารย์
ใช่อาจารย์แม่ก็ได้
อย่าไปญาติน้ำเขาทอ มาพี่ ใหญ่
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณน้องแก้มมากขอบคุณน้องที่ร่วมเวทีเดี๋ยวคุยกับพ่อโจหลังเวทีเท
เอา
ขอบคุณค่ะ
ไปหลังเนาะ อ่ะบัดที่นี่ก้อนสีหอดอาจารย์แบ่ไข่บัดที่นี่
เอ๊ะ เอามานั่งเข้าเมาอย่างนู้นนี่ละบัดนี้
ว่าหา
ผู้ใดนี่
ฮะ
ฮะผู้ใด
เอาหักแพง
อ๋อนี่ที่น้องฮักแพงวราชพรน่ะ
แมน
หักแพงหักแพง
เวอร์เวอร์มึงฮักแบบไหนเดียวเนี่ย
หักเป็นลูกเป็นเตา
เอาบ่
คอยหักคนนี่คอยไม่ได้คืออีหยังดอก
เออ
บ่คือผู้ละคน
ผู้ใดอ่ะ
ไอ้
หักคนนี่หวังตลอด
ผู้ใด
พ่อจะหลอด
คุณเสียป่ะ อ่ะลูกวันนี้มาเพลงอะไรครับ
แฟนเก่าสารคามค่ะ
เอาแฟนเก่าสารคาม
เก่าครับเก่าคักว่าล่ะ
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านบ้านหนูอยู่ใส่ลูกหนูคือว่าแฟนเก่าสารคาม
วิไลเอ็ดค่ะ
ที่ร้อยเอ็ด
เหมือนร้อยเอ็ด
เอาแฟนหนูคนอำเภอจังหวัดเออ
โอ้ยลูกข่อยว่าท่านมีแฟน
หนูบ่มีแฟน
แต่ยังมาเพลง
หนูมีแต่พัดลม
สำเนียงสำเนียง
พ่อ พ่อหลอด
ฮะ
คนพ่อพ่อหลอดเลยพ่อยุทธอันเก่าก็สารคามกับพี่
อันไหนเก่าก็สารคาม
ผู้เจ้าสองคนนั่นดิ เก่าคักคืออย่างนี้
เก่าก็ประตูกับมี่
ไผ่
พ่อใหญ่แหลม
อันนั้นวัตถุโบราณ
อย่าไปผากพี่ลึกอ้าว บอกว่าอยู่เนี่ยว่าสำเนียงเราทางชัยภูมิสนอกเออนึกว่าคนแถวนี้
อ๋อ อืมอืม
บัตรแท้ๆเราคนร้อย
เราเป็น เป็นลูกเครื่อง
เครื่องใส
ภาษาสำเนียง
เครื่องสารคามชัยภูมิ
บ่อยร้อยเอ็ดเต็มๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ โอ้ยเราเห็นมันก็ผ่านสารคามนั่นแหละมาสะก่อน
มึงสิเป็นพันไปทางไหนได้นี่
ผ่านอ้อมมาทั้งสี่แยกบ้านดุงมันเลย
ที่แยกมาหนุงกับอุดรด้วยนั่นน่ะ
อย่ามาเถียงขันฮอดสี่แยกบ้านดุงนี่เลี้ยวขวาไปนี่มันแม่นชัยภูมิโลด
ว่าเงินไหลมันเบิ่งแผนที่อะไร
ไปเบิ่งแผนที่อยู่ตลอด
มันเบิ่งแผนที่ว่าเถียงมันดอกกัน
ไปเถียงคนมาสู่กับบ่มีเสียง
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเด้อไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
ฮักแพง